เฮ้ยจริงเหรออุ้ยของแท้ของแท้หมิวไม้เดียวเลยอุ้ยโดดสวยด้วยไซส์ใหญ่
อุ้ยไฟสวย
นี่
เป็นโล
โอ้โห มีโลกว่าครับตัวนี้
3 โลอะ แต่มันหลุดนี่ไง
ขาด เฮ้ยเอาโดนเหมือนกัน โดนอีกแล้วครับเหลี่ยมเดียวกันเลยใหญ่ไหม
ตัวเล็ก โหถ้าตัวใหญ่ตัวนั้นขึ้นมาเป็นตัวแรกตัวใหญ่ตัวอื่นก็น่าจะเล็กหมดอะ
โอ้ยนี่ใช้เหยื่ออะไรครับ
ล่าสุด
อ๋อเมื่อตอนเช้านี้
เมื่อตอนเช้าหนูถ่ายเสร็จปุ๊บมาตัดลงแป๊บเดียว มาตอนนี้
ตอนนี้ 50,000 เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ FC
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
เมื่อเช้านี้นะครับเราตีเหยื่อผิวน้ำไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองเหยื่อใต้น้ำบ้างเนาะ
ใช่เพราะตอนนี้แดดออกเปรี้ยงมาก
เมื่อเช้าแดดก็ออก <laughs> เมื่อเช้าประมาณ 11 โมงนี่เราพักกินข้าวแล้วก็ทำคลิปกันต่อ
ค่ะ
นะครับก็กะว่าจะใช้เหยื่อประเภทไหนวันนี้
หัวจิกค่ะ
ปลายางหัวจิก
ใช่ไปยังหัวจิกเท็กซัส่
นี ประมาณนี้เลยนะครับ เต็มตะกร้าเลยเหยื่อเราแต่ไม่รู้ปลาจะเต็มตะกร้าหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
อ่ะเดี๋ยวเราก่อนเข้าหมายตรงนู้น
แวะตีตรงนี้ก่อนค่ะ
เราลองตรงนี้กันไหม นี่ครับเปลี่ยนจากกบเป็น ปลายางหัวจิก เปาตีเลย เฮ้ยจริงเหรออุ้ยของแท้ของแท้หมิวไม้เดียวเลยอุ้ยโดดสวยด้วยไซส์ใหญ่
อุ้ยไฟสวย
นี่
เป็นโล
โอ้โห มีโลกว่าครับตัวนี้ โหแล้วมันส่งสายด้วยเมื่อกี้พอกัดตึกแล้วเช็คแป๊บนึงใช่ไหม
อย่าให้หลุดนะเบา
อุ้ยนี่แหละครับปลายางหัวจิก
เป็นไงแดดออก
ไม้เดียวน้ำเงินหางส้ม
อุ้ยโคตรใหญ่อะพ่ออุ้ย
ใหญ่ใหญ่มากใหญ่มาก
เป็นโล
เห็นไหมอุ้ย
เป็นโล
โคตรใหญ่โลกว่า
อุ้ยเป็นโล
เดี๋ยวช่างเลยเดี๋ยวช่างเลย ไปตรงนู้นก่อน
ใหญ่มากแม่ตัวที่แรกทำหลุดเปล่า
ใหญ่ที่สุดที่เคยตกได้เลยไหม
อุ้ยมีตอนนั้นก็ได้ลงขวา โห
เดี๋ยวลองมาดูครับ อันนี้เป็นกิโลนะฮะ โอ้ไอหมิว เกือบโล 7โคตรโหดเลย เนี่ยถ้ามันแบบอ้วนๆสมบูรณ์จริงๆนะมีลุ้น2 โลเลยตัวเนี้ย ใหญ่มากนะครับ โหและเปาไอ้เนี่ยวัดอะเกือบหล่นน้ำอะมันดึงเกือบหล่นน้ำเลยเมื่อกี้ โหเกือบโล 7ครับตัวนี้ สุดยอดจริง
ถ้าสมบูรณ์มี2
นี่
โลแน่
ปลายางหัวจิกจัดเต็มน้ำเงินหางส้ม
แต่ถ้าเราใช้เหยื่อนี้ปลาบูมันไม่กัดใช่ปะ ปกติเราใช้แต่ไอ้นี่
ใช้กระดี่กระบุกัด
กระดี่ปลาบูกัด
ในกล้องมันเหมือนจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะแต่คือเห็นตัวจริงแล้วคือแบบโอ้
ดำปี
หัวยังกระชะโด
ดูดิ นึกถึงชะโดเมื่อเช้า ตัวใหญ่ เพราะเมื่อเช้าชะโดกัดหนูด้วยบ่อตะไคร่อ่ะ ยังใหญ่อะถามพี่ตั้มดิ3 โลอ่ะ แต่มันหลุดนี่ไง
ขาด เฮ้ยเอาโดนเหมือนกัน โดนอีกแล้วครับเหลี่ยมเดียวกันเลยใหญ่ไหม
ตัวเล็ก โหถ้าตัวใหญ่ตัวนั้นขึ้นมาเป็นตัวแรกตัวใหญ่ตัวอื่นก็น่าจะเล็กหมดอะ
โอ้ยนี่ใช้เหยื่ออะไรครับ
ปลายางหัวจิ๊กสีน้ำเงินค่ะ
สีเดียวกันเลย
เมื่อกี้เปาสีอะไร
น้ำเงินหางส้มนี่แหละโอ้โหนี่ขนาดตัวเล็กๆนะมันกลืนลงไปเลยอะสีมันแบบน่ากินนะเนาะ
ใช่
อันนี้ซองหนึ่งกี่บาทนะ
60 บาท
ยาง3ตัว60 บาทนะครับใช้ดีจริงนี่1ซองผัดกันใช้ก็ได้หลายตัวเลย ช่อน2ตัวนี้น่าจะ2 โลกว่าแล้ว เมื่อกี้ไม้เดียวป่ะ คนละไม้โดนเลยดิ
ไม่รู้มาเดียวอ่ะ
มันมีสวะเยอะใช่ไหม การใช้งานปลายางหัวจิกก็ไม่ยากครับ กออย่างเดียวครับมี action ในตัวเอง ออกแบบเหยื่อให้มี action ในตัวเองครับเวลากอกลับมาเนี่ยหางเขาจะสั่นดุกดิกดุกดิกดุกดิกน่ากัดมากครับตัวนี้ แล้วก็สีก็ เด่นชัด
เดี๋ยวไปนั่งตรงร่มตรงนู้นดีกว่า แล้วก็ตีในแอ่งนั้น
ตรงไหนน้ำลึกสุด
นั่นแหละแอ่งนั้นอ่ะนั่นแหละที่มันเป็นคันอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงไม้ปักในแอ่งน่ะเวิร์งนั้นเลย
ทุยของแท้ ทำไมยิ่งตกยิ่งเล็กกับหมิว
<laughs> โหพี่ดูหมายได้หมายธรรมชาติเด้อ ดูตัว
อันนี้คือเป็นหมายที่เขาจับปลาไปแล้วนะครับแล้วก็มันน่าจะเหลืออยู่ก้นบ่อหรือยังไงนี่แหละ
ไซส์นี้แหละ
ซึ่งเขาจับแห้งมากเลยนะวันนั้นที่เราเห็นนะ โอ้โห อันนี้ครับก็ยังมีพอมันมีเหลือมันก็โดนครับ
สีน้ำเงินหางส้มค่ะ กูแต่อ้วนตับเลยนะปลาเนี่ยดูดิท้อง
เฮ้ย ได้แบบงงๆ ไซส์เดียวกัน <laughs> ปลาก้นบ่อครับ น้ำเงินหางส้มเนี่ยครับ จะเด็กจะผู้หญิงตกได้หมดครับพวกเราตกได้ FC ต้องตกได้ ซองละแค่60ครับ ไป
พรุ่งนี้ถ้ามาตกปลาหมอมันจะกินไหมน่าจะกินนะ
ตัวมันใหญ่ปะ
ตุ้งติ้งอ่ะ
ตัวมันใหญ่ไหม
หัวใหญ่นะ มันขึ้นน้ำทีอ่ะ
ใช้กุ้งฝอยไว้ล่ะ
ขึ้นไม่หยุดเลยนะ
ไข่ทองปะเนี่ย
เฮ้ยพี่ตั้มเปาโดนใหญ่ไปโล
เฮ้ยหมิวลบดิ ใหญ่เหรอ
3 โล4 โลเอาขึ้นมาโอ้ย
นี่วันนี้ยังไม่พลาดกันเลยใช่ไหมกัดปุ๊บติดปั๊บเลยป่ะ
ใช่ กัดปึ๊กคือติด
อุ้ย ครึ่งโล ได้เลย
บอกแล้วใหญ่
โอ้ปลารวมวันนี้หลายโลนะ แต่งานใช้งานง่ายไหม
ง่ายค่ะ กอมาเรื่อยๆ คันกระตุกปึ๊ก
วัด
ขยะ
อ้าว
<laughs>
ติดตลกสุดแล้วไงเราอะ
เอาปลาไปถึงด้วย
นี่ครับตรงนู้นนะครับฝูงปลาหมอขึ้นเยอะมากนะฮะปลาหมอปลากระดีขึ้นเต็มเลย พรุ่งนี้ลองไอ้นี่ไหมหมิวตุ้งติ้ง เนี่ย
น่าเห็นปะขึ้นตลอดเลย น่าลอง
แล้วมันเหมือนหลุมนั้นมันลึกสุดอ่ะมันก็ไปออนตรงนู้นอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาตุ้งติ้งมาลองดูครับ ร้อนจัดร้อนจัด น้ำเย็นไหมนะ ชื่นใจมาสรุปผลกัน
แป๊บเดียวค่ะ
แป๊บเดียวกี่ตัว
5 ตัว ปลาช่อนนั่นบอกแล้วตกเมื่อไหร่ก็ตกได้เป็นไงเพราะเราออกมาแบบแดดออกคิดดู แล้ว5 ตัวก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ challenge หนูว่าไม่ยากนะต้องลองทำค่ะ
อ๋อ challenge ไม้เดียว
ถ้า
1,000
กับกบยางแก้คัน
ล่าสัตว์
ล่าสุด
อ๋อเมื่อตอนเช้านี้
เมื่อตอนเช้าหนูถ่ายเสร็จปุ๊บไปตัดลงแป๊บเดียว มาตอนนี้
ตอนนี้ 50,000 เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ FC แต่ของเปาตอนนี้ประมาณ100 วิว
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวพอหมิวครบเสร็จหมิวก็ช่วยน้องไป repost
ใช่ช่วย repost ค่ะ
ไปแชร์เดี๋ยวก็ถึง
ใช่
ไม่ยากขอให้เป็นคลิปที่มันถูกต้องตามกติกานะครับ
ลองดูค่ะไม่ลองไม่รู้บางคนยังไม่ทันลองเลยแค่อ่านกติกาฮุยากแล้วเนี่ย
โอ้ยยาก ไม่สู้เลยใจ
ใช่
อ่ะไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย